รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะลงนามบันทึกข้อตกลงระหว่างสำนักนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรกับศูนย์สร้างสรรค์การออกแบบจัดทำคู่มือ Service Design สำหรับรถไฟความเร็วสูงพร้อมจัดให้มีการประกวดแนวคิดการออกแบบสถานีรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพถึงหัวหินค่ะ นายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวภายหลังการลงนามบันทึกข้อตกลงระหว่างสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.กับศูนย์สร้างสรรค์การออกแบบหรือ ที ซี ดี ซี ในการจัดทำคู่มือ Service Design สำหรับรถไฟความเร็วสูงว่าการลงนามบันทึกข้อตกลงครั้งนี้เป็นการจัดทำคู่มือ Service Design เพื่อความรู้เกี่ยวกับบริการด้านต่างๆของรถไฟความเร็วสูงสำหรับใช้เป็นต้นแบบในการวางแผนและออกแบบลักษณะของการให้บริการรถไฟความเร็วสูงทุกเส้นทาง ซึ่งมีบทเรียนจากการออกแบบรถไฟฟ้าในหลายโครงการที่ไม่ได้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างเต็มที่เช่นโครงการ Airport Rail Link ที่จะต้องมีการก่อสร้างทางเชื่อมเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในภายหลัง จึงอยากให้การออกแบบให้บริการกับประชาชนเป็นหัวใจสำคัญซึ่งโครงการสายกรุงเทพหัวหินเป็นโครงการต้นแบบที่สามารถนำไปใช้กับโครงการอื่นๆได้ ส่วนความคืบหน้าโครงการขณะนี้อยู่ระหว่างการออกแบบรายละเอียดและก็การทำผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ ซึ่งยังคงเป้าหมายการประกวดราคาได้ในต้นปีหน้า
ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้คิดถึง Service Design หรือการออกแบบเพื่อการให้บริการตั้งแต่ต้น พอออกแบบมาปุ๊บก่อสร้างเสร็จเนี่ยต้องมาทำเพิ่มเติมทีหลังทางเชื่อมต่อการให้บริการซึ่งประชาชนไม่ได้ความสะดวก ถ้าบอกว่าแนวคิดที่ทาง ที ที ซี ร่วมมือกับกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็จะเพื่อเน้นว่า ให้คิดโจทย์ให้ดี ว่าประชาชนต้องการอะไรในการต้องการบริการอย่างไร ก็คิดตั้งแต่ต้นเลยจากนั้นเนี่ยก็เอาพวกนี้มาเป็นส่วนประกอบในการออกแบบการก่อสร้าง ก็คิดว่าจะทำให้ตอบโจทย์กับประชาชนได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมว่านี่คือหัวใจของกระทรวงคมนาคมคือการให้บริการที่สอดคล้องความต้องการ
สำหรับการจัดประกวด Design Station Define Identity เป็นการเปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาประชาชนเสนอแนวคิดรูปแบบของ Conceptual Design เพื่อออกแบบสถานีรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพหัวหิน สี่ สถานี ประกอบด้วยสถานีนครปฐม สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี และสถานีหัวหิน ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมพัฒนารถไฟความเร็วสูงในส่วนของสถานีให้มีความสวยงามและโดดเด่นและผสมผสานอัตลักษณ์ท้องถิ่นของแต่ละจังหวัด โดยสามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้ในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประกาศผลผู้ชนะเลิศในวันที่ สิบหก กันยายน เงินรางวัลรวมกว่า สองแสน บาท ผู้สนใจเข้าประกวดนะคะ สามารถดาวน์โหลดใบสมัคร และตรวจสอบรายละเอียดการส่งผลงานทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยไฮสปีดเทรน ดอท คอม สแลช หัวหิน ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ